นะเทบึ้มเดี๋ยวครึ่งครึ่ง อืม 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 มาได้อพี่น้องเด้อขัวหนู ขุดกำลำก็ละขมกำลำ ครับสวัสดีครับหนุ่มปั้มครับผม มือนี้ครับผม เสี่ยเปียก โทรหาพี่น้อง เสี่ยเปียกโทรหา มีทีเด็ดมีทีเด็ดเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นโทรหาเพิ่นมีทีเด็ดมาอิหยังทีเด็ดของเพิ่นเพิ่นโทรหา ครับผมยังโทรหามีหยังก่อหัวหน้า
ฮะ
โทรหาข่อยว่ามีหยังก่อทีเด็ด
โอ้ของแท้ของแท้
ดีบ่โอ้หนู
อันนี้
อันนี้ของหยังนี่
พยาบาลเราสิมากินอ่อมหนูนำ
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่มักรสจัด
แม่นสิเฮ็ดต่าง
เออมันกิน
อ๋อ
หากให้เลา
บ่ได้
อืมอันนี้ของแท้ของ วัยรุ่น
ได้ยินว่าไปอั่น
ครับแม่พี่ครับผม
ได้ยินว่าไปอั่น
เออดิ เออ
ได้อั่นอ้อมหนูว่าซั่นโอ้ยไปกินน้ำแนวว่าซั่น
อืม
อีหนาวเอ้ยกินก็ไปตัวออกไปตัวสองตัว
อืม ตำเครื่องหัวหนานบ่นี่
แม่น
สูตรขมลำบ่นี่ใส่ผักใส่บ่
โอ้ยของแท้นี่เด้สูตร
เดี๋ยวกระเดาก็มี
สูตรเจ้านี่เด้
สูตรมานี่ละที่เด็ด เอาเบิ่งกันพี่น้องให้เสียบเปียกตำเครื่องก่อนเฮา
แต่ว่าช่วงนี้นี่อันนี้จะขาดนี่
อืม
แม่นนี่ มัน <laughs> ทายอันนี้น้ำบุญเป็น
ครับไทยไทย <laughs> นี่ละ วันโทรไปยังมามามานี่มาเฮ็ดอยู่บัดนี้ว่าที่มาอย่างเร็วพี่น้องเอ้ยคือแท้ขัวหนูเดี๋ยวที่เด็ดของมักพี่น้องเอาก็เบิ่งที่บัดที่นี่ก่อนขัว ตำเครื่องพี่น้องใส่ยังแน่น่ะเสียบเปียกนี่ คือเก่าอะเนาะของมันลำกระเดาใบมะกรูด
แม่น แม่น
ตะไคร้พริกแห้งเน้นพริกแห้งเฮาเนาะ ค่อยรสชาติ จัดจ้านดี ไผมานี่ โอ้ยมาล่ะพุ่นน่ะ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดีแม่
สวัสดีค่ะ
อันนี้ได้แล้ว
<laughs> ไอแตก ปลาแดก
โอ้ยเห็ดหมด
ปลาแดกกันดิบๆด้วยนี่เนาะปลาแดกปลาแดกบ้านนั้นใส่เข้มบ่เปียกกาบเอาตาม
เดี๋ยวบ้านๆเฮานี่แล้วมันคัก
อืมสามก้อนพี่น้องก็ว่ากันไหมเพราะว่าปลาแดกปั้น เสียเปียกบ่รู้ว่าเป็นจังได๋มั่งเลยเอ้าชูรสจังไว้น่ะเฮา
ตาเต่ากับนี่สองหัวเนาะ ที่ยากหยัง
ใส่จังไว้โลด โอ้แม่พยาบาล
โอ้เซฟ
อันนี้แม่พยาบาลเด้อนี่
เซฟ เบ้ย
<laughs>
ไล่สดบ่นี่ โอ้ยสุคือจังหันออกหน้าจอเย้าหน้ากอ
ที่มึงดูอันอันอันสมพัก
เอา โคตรเฮาเรียก
กูขั้นสมพักเต็มบ่
อืมคือบ่มีน้ำ
ขัวพี่น้องขัวมันแหมๆพุ่นละ สูตรเดิมสูตรดั้งเดิมของอีสานน้อยแหล้วครับผมนี่อันนี้ก็ของผู้เฒ่า สองสูตร เอาเพิ่นมากินเผ็ด อันนี้ของวัยรุ่น ขัว
เราได้หลายบ่เป็นที่เด็ด แต่ว่ามันโดน
อย่างครึ่งๆพี่น้อง หัว เอามาแห้งหน่อยก็หยอดน้ำ หยอดเพื่อน้อยเพื่อน้อยถึงผู้เฒ่า เอาน้ำให้น่าเจียง หน่อยหน่อยนะ สักที่นึงก็ได้ อ๋ออืม หัวไปเรื่อยๆ
โอ้เสียงนะได้การเนาะ
ให้มัน สูตรผมนี่สิบ่ใส่น้ำ หลายๆพี่น้องเขาคั่วไปก่อนถึงแห้งจัก สองสามน้ำพุ่นละ นี่มันหดเขาย่อพุ่นละ นะ เติมน้ำแล้วพี่น้องมื้อนี้แดงจึ้งครึ่งแล้วป๊าดสีสัน
ได้การได้การ
บัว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  อืม พอจังหน่อยก็สุกแล้วพี่น้องเสียบแซ่บบ่ละสุกแล้วก็ใส่ผักแล้วบัดนี้ก็
อืม
บริโภคตัวบัดนี้ เออ มาเด้ออย่ารุ่นเด้อไอ้เที่ยง เอา สิเรียกใส่ผักเอา ผักกันจอง
หรือว่าผักก้านจองดิ
ผักกันจองบ่ นี่ผัก จูไทย กะเพราละ ต้นหอมผักชีผักชีลาวผักชีกินผักชีฝรั่งผักชีหยังแน่เนี่ย มึงตำมาโลดเออ
ใส่เหมือนว่า ใจให้
นี่นะใจให้มันหยิบหาเรื่องแตกมันดอกดิ ถือดู น้ำหน่อยบ่บ่หน่อยดอกเนาะ หัวเนาะมันต้ม นี่ละ หอมเห็นก็หอมมากแต่บ่นี่หอมผักนั่นนานาชนิด ผู้เฒ่ามันมักผักตัวพี่น้องแต่ละผมเนี่ยห้อยบ่เน้นบ่ได้แล้วผัก เน้นเนื้อๆแล้ว อือ เออสีสันซิม ไป ดึงออกไอ้หยอกหยอกพี่น้องเอ้ยหันเจนนะไปที่นี่ ผ่าน นะเทบึ้ม อย่างเคียงครึ่ง อืม อืม มาเด้อพี่น้องเด้อขัวหนู สุดกำลังก็ละขมกำลัง
เจ้าเจ้าก็สร้างคนเนาะ ไม่ได้สั่งสร้างมีเลยแบบคุณวายว่าว่าเรียนเจ้าน่ะ ว่าเจ้าสร้างหมอลำสิ่งนี้
มาดูเลยพอ
มาเว้ย แรงร้องน้ำร้อง เออ
อ่ะพี่บอย
เราเบิ่งเลขที่บ้านน่ะ เบิ่งในประเทศลาว
เอ้าอีสิมาบ้านเฮาตัวยังเป็นข้าวอยู่เด็ก
ยังเดียวอยู่เลย
เรื่องกอดกันได้ที่
ซื้อ
นั่นแหละ
มาพี่
ผมบ่เบิ่งเลย
เอามันเฮ็ดคักโพด
ลงมาพี่ลงมาพี่
ส่วนส่วน
ที่ที่
ไอตอนจบ
ส่วนมาเลย
นี่ล่ะ เขา
ตอนแล้ว
ส่วนไม่อีก
แล้ว
ยังไงเด่น
มองมองแบบซ้ำไม่พอ
เอา
เหรอ
พวกไปแล้ว
ตอนมาอีกลูกไป
ไปบ่เบิ่งอันนี้เปิดหุ้น
ก็แบบ
โอ้ย
กับเบีย
ไปแล้วไปเลยแล้วตัดคนเดียว
ให้กอดกันล่ะ
ป้าตกก็อยู่หน้าจอ
เออ
ทำยังไง
กินข้าวยังไงไปเดี๋ยวแซ่บลูก
เดี๋ยวนะ
ป้าตกแม่นบัดที่นี่
ครับ ไม่เห็นดอกมันดีไม่เห็นดอกมันดีนะไม่เห็นดอก
มึงจะทายเมียกูแล้วก็ไหล เบิ่ง ไหลไหลเดี๋ยวมันเก่าแล้ว
มันคือออกมาคักแต่ว่าจำๆเลย
บอกไปเอาสั้นนะ อ่ะมาเอาสั้นไม่พอเลย
เออบักมันอยู่ไส
ไปแล้วมึงขึ้น
มาตัว
เดี๋ยวมันเหมือน
อันนี้คือบาท
นี่บาทยี่สิบบาท ไม่ได้บอก
นะมันก็ได้ขวดสั้น
กะตีที่บาทนึงมันคือสิท่านได้ไหลก็แต่แต่มื้อคืนมัน
ก็ได้ขวดหน่อยเนี่ย
บ้านมันลอยบอกอยู่เด้อ
เมื่อนั้นมันมักเขา
เล่นไปไปตัวอันบาท
เป็นเส้น
โอ้ย
มันเส้นเห็นมันยังเรียก
บอกแล้ว
ว่าเพิ่นคือกิน
ปล่อยได้ไปใส่นี่ให้
อืม
ร้อยสี่สิบบาท
มา
อืม
เจ้าแล้วแป้ง
แล้วล่ะ
ว่าแต่
เนาะ
ว่าแต่มันเมาอีหยังมันว่าไปกินไปมักเขามันก็ยังหามีอยู่หรอกเอามาให้เส้นรถ
โอ้เดี๋ยวนี้เราให้เรียก เรากินเหล้าไรเราให้เรียกไว้
วาง
นี่
เขาวางแต่คือเมาคือเมาอ่ะ
ซ่อนกลางมันบ่มี
แมน
ไปใช้ไปเส้น
เอาละเอาแล้วบอกเป็นไว้เด้อ
ซ่อนกลางมันบ่มีมีแต่ซ่อนนี่
ไปไปบอกแล้วมันขึ้น
อืมอย่าอย่าให้มันเด้อ
ว่าจะเลยไปใส่เอา
ใส่บ่ยังเราเราเงินในใจอยู่ แต่เงินในใจอยู่
ไปหามันว่าเอาให้มันอีกแม่เอาให้มันเลยบ่
ใส่ไป
เขาเนี่ยจะมาเตียงอยู่น่ะ
มาเขาเป็นจะหินแบบ
กินมาเป็น
เจ็บเต็มอยู่แต่ว่าเขาไม่กินเหล้าไม่
เขาเร็ว
อืม
กินแม่
นั่นจะกินเหล้า
โตเร็ว
กินเหล้า
ก็ปี
อันเดียวกันนั่น
มาเขาเร็ว
ไปห้างบอกความ
นี่นี่นี่สูตรเลยนี่
เดียวกัน
เห็นใจกับเห็นข้าเขาก่อยเด้อมันหนาทั้งหนาเป็นเต็มเลยหลังป้อม
อ่าละกินข้ามยังไง
ในบ้านเราเรา
พุ่งไปห้องคัด
อืม
ในบ้านกันออกไปคนเห็นเราหลายเนี่ย ตำบลเนาะ
หันหลังแป๊บนึง
ตำบลได้ว่า
มันเพชรกินได้บ่
ไปหันใจบุกกินไปแล้วแซ่บคือจังบักอันนั้นกินนะเพราะยังแซ่บเปิดเสมอเสมอ
ไม่รู้มันเพชรมันไปเสียบเลย
บักจ้อยๆเห็นไหม หมูเทละสองโลทำผักจะอะไรม่วนใจม่วนใจ นี่ยังก็ว่า
จ้าตัว
ป้อมนี่ยังก็
โอ้สามห้าแดด
ที่สามจวกเห็นไหม
ว่า
เดินท่าแดดจ้อยๆแบบสวัสดีโอ้
มันเป็นเรื่องกระเทย
อืม
ว่านั่นมีทางว่าสวด
เออสามารถแบบ
มีทางว่าสวดก็มา
เออเออบอก
ในกระบอกนี่แหละมันเหมือนมาไปว่ามัน
อ่า
เอากระโดดมาต้นต้นนี้แจ๊บจะ บ่อนปาดครับ
บ่ ก็คือต้นนั้นจ้ะ
ข่อยก็ อืมข่อยเที่ยวตลาดก็ตัวนั้น มันมีคน
นั่นตัว
แก้วอัน ปุ่งก็อยู่แจ๊บนะ
นี่บ้าน
ต้นนั้นทั้งขมทั้งฝาด
กัน กันจ้างสติงราคาแสนหนึ่งมากคือสิคนที่หลายเนาะ
กินกันนะ
ไปเบิ่งซี่เนี่ย
ตีตัวโล
หมอลำคนที่ลงไปหรอก
นี่นั่นความเนี่ย
นะ
เมื่อ ยกตาป้านี่น้ำบ้งความเนี่ย
แล้วบ้งหยัง
น้ำตาบ้าน
ของใคร
จะมาเงินจะเมา
ของใคร ตั้งที่
นะ
ของผู้ใด
ของอาจารย์นี่เนาะ
ผู้ใดบ้าน
ตัวนี้เลย มันบอกบาดเขาที่เรา
มีเวทีมันเป็นตะเต้นอยู่กับเป็นเต้นใส่ขึ้นมันเป็นตะเต้น
ไปเที่ยวเนาะจ้างที่นู่น
กระโดดน้ำมาให้มันปาดมาเนี่ย
หมอลำเขามาขอประมูลแบบว่า
ต้นกระเทียมน้ำ
ก็จังอยู่
ครับผม
เจ้า
คลิปนี้กับพี่เพียงเท่านี้ครับผมผู้ถอมันอายกล้อง ม่วนพี่น้อง แล้วบรรยากาศบ้านๆเฮาครับเสี่ยเปียกกันโทรหาใส่หนูมา
ทำยังไงเนี่ยกับ
กลัวหนูมากินกลัวหนูว่า <laughs> บ้านเสี่ยเปียกเลยพี่น้องนี่ เอาครับผมกับฝากติดตามกันครับกดไลค์กดแชร์ก็แล้วครับผมหนุ่มปั๊มมูลหน่อยตัวน้อยเบิ้งประกันมาเติ้ลพี่น้องไม่ต้องกินมากกินมากไม่ต้องเข้าครับผมกินนี่ไว้แล้วครับสวัสดีครับ